พี่ซีนพี่ซีนเห็นคลิปนี้ไหมครับเห็นไหมเห็นไหมว่าเห็นนยะมีอะไรไอหัวดำเหลืองอ่ะอ๋อมันมันคัมแบ็กอีกแล้วเหรอมันมันไร้สดอ่ะวันนี้นะครับเราจะมาปั่นวินเลียมอีกแล้วอ่าแต่ว่าจะเป็นดูนิทใหม่ๆมากเลยดูนิทเก่าๆมันมันซ้ำเกินไปให้เฮ้ยไมมาแล้วมาแล้ววินเลียมคลิปขดอขึ้นหันขวาเห็นคอมไหมครับยัดเลยค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่วินเลี่ยมครับแฮปปี้เดย์หนูชื่อเชอร์รี่หน่อยค่ะค่ะขอให้เป็นวันดีครับเชอร์รี่ชื่อมานูอีดีอาร์ฮู้ย อือฮคนวิจัยบอกว่าครับมลรี่เป็นสาเหตุที่ทําให้คนเสียชีวิตได้ครับผมถ้าหลุดไล่งูตรงอ่างคือทําอะไรไอเนี่ย ใช่ใช่ใช mm ่จ hmm. mm ับคนไร้ล้นร้านทองด้านสอนอออกมาบ่งชี้ส uh> ่วนคนฝรั่งเศสออกมาบ่งชู แม่ไงเจี่ยไอ้ไอ้พวชู้บ่ไอ้ยังหลุดไอ้พวกชู้บ่